สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดพันธามาร์เก็ตอำเภอเมืองจังหวัด Sisaket นะครับ วันนี้ผมได้กล้องถ่ายวิดีโอสามมิติ หรือว่ากล้องถ่ายวิดีโอ สาม ดี มานะครับ เดี๋ยวจะมาทำการทดสอบนะครับ เป็นโหมดสามมิตินะครับ หรือว่า สาม ดี นะครับ เป็นอ่า ทรี ดี ทรี ดี Camcorder นะครับ หรือว่า ทรี ดี Camera นะครับอ่าทดสอบในโหมดของอ่า สาม ดี นะครับ หรือว่า สาม มิตินะครับ เป็นกล้องถ่ายวิดีโอ สาม มิติเลยนะครับ นี่เป็นการทดสอบนะครับ ทดสอบ สาม มิตินะครับ กล้องวิดีโอ สาม มิตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ หลังจากที่ถ่ายเสร็จนะครับ อันนี้ถ่ายด้วยโหมด สาม มิตินะครับ เป็นภาพ สาม มิติครับ คุณผู้ชมก็ดูเอาก็แล้วกันนะครับ ดูใน YouTube นะครับ ว่ามันเป็น สาม มิติออกมาหรือไม่นะครับ แต่ก็อาจจะใส่แว่นตานะครับ ใส่แว่นตาในการรับชมนะครับ โหมด สาม มิติครับ กล้อง สาม ดี นะครับ ทรี ดี ทรี ดี Video Camera นะครับ ทรี ดี Camcorder Hello boy Hello
ผมเจ้าของตลาด
Okay alright I see อันนี้เป็นระบบ สาม ดี นะครับ หรือว่า สาม มิตินะครับ ผมทำการทดสอบถ่ายวิดีโอในระบบของ สาม มิติ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเอาสั่งน้ำแม่ค้าไว้แล้ว เสร็จหรือยังครับแม่ค้า แป๊บหนึ่งใช่ไหม อันนี้ดูคุณผู้ชมดูภาพ สาม มิตินะครับ แม่ค้าก็จะลอยออกมาจากหน้าวิดีโอนะครับ เป็นโหมด สาม มิตินะครับ สาม ดี หรือว่า ทรี ดี นั่นเองนะครับอ่ะมาดูทางนี้กันนะครับ โอ้วันนี้ได้ของใหม่ครับคุณผู้ชมครับ ได้ของใหม่มา ได้ของใหม่มามาเล่นนะครับ หรือว่ามาทดสอบถ่ายลองถ่ายเล่นๆให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีกันสั่นหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมไม่แน่ใจนะครับว่ามีกันสั่นหรือไม่แต่ผมเดินถ่ายนะครับ ถ่ายในระบบของภาพสามมิติหรือว่า สาม ดี นะครับ เป็นวิดีโอ สาม ดี ครับอ้าวไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ